แล้วก็ในส่วนที่เราได้ขยายผลและซักถามเองนั้น ก็อยากให้ผู้ปฏิบัติได้รับข้อมูลจากประชาชนพี่น้อง ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ด้วย และต้องเข้าสู่กระบวนการรักษาความปลอดภัยในเรื่องข้อมูลและบุคคลอย่างเข้มงวดด้วยนะครับผมเองก็อยากจะแถลงให้กับพี่น้องสื่อมวลชนทราบในผลงานของภาพรวมและก็ของนครบาลซึ่งเป็นหน่วยงานที่ผลิตผลงานในวันนี้ได้มากที่สุดในทุกกองบัญชาการครับ ก็อยากจะให้ท่านผู้ช่วยสำราญ ได้พูดอะไรกับพี่น้องสื่อมวลชนสักเล็กน้อยครับ
ครับก็นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับเมื่อเช้าเจอคำตอบ ที่เราก็คิดว่าเป็นประโยชน์ที่จะสื่อผ่านพี่น้องสื่อมวลชนไปหาพี่น้องชาวบ้านด้วยครับคำถามที่ถามว่าจะรายนี้เนี่ยมีการทำลายแล้วก็มีการทำตัวหรือไม่ นะครับ หรือนำมาแถลงข่าวซ้ำหรือไม่นะครับผมได้ตอบไปแล้วว่าทุกครั้งที่เราจับกุม ได้พร้อมตัวผู้ต้องหา หรือการยึดทรัพย์บางครั้งหรือการยึดของกลางบางครั้งไม่มีตัวท่านผบ.สูงก็จะไลน์มาเน้นย้ำผมให้สามารถจับกุมตัวได้ดังนั้นที่ขณะที่รับผิดชอบมาเนี่ยเราสามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาพร้อมด้วยของกลางยาเสพติดได้ทั้งหมดทุกราย นะประเด็นที่สองคือทุกรายมีการขยายผล นะครับมาสู่การดำเนินการในวันนี้ นะครับแล้วก็มีการยึดทรัพย์ ซึ่งตัวกองบัญชาการตำรวจนครบาลเองเนี่ย ถ้าไม่นับ กองบัญชาการที่เป็นหน่วยเฉพาะทางนะกองบัญชาการตำรวจนครบาลมีผลการยึดทรัพย์ที่เป็นอันดับหนึ่งสามารถยึดทรัพย์ได้ 1,000 กว่าล้าน นะครับ 1,000 กว่าล้านในภาพรวมๆเพราะฉะนั้นผลสัมฤทธิ์นะครับคุณจะผลิตยาเท่าไหร่แต่ว่าคุณค้าขายมาคุณต้องได้เงินคุณทำเงินมาคุณก็ต้องถูกยึดทรัพย์ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนผ่าน ไปฝากพี่น้องทางบ้านในประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองเราขยายผลยึดทรัพย์จับกุมทั้งรายย่อยรายใหญ่นะครับก็เรียนว่าอย่าเข้ามาสู่กระบวนการนี้นะครับคนที่คิดริเริ่มอยากเข้ามานะครับก็เป็นอุทาหรณ์ให้ฝากพี่น้องสื่อมวลชนครับ
ที่ท่านผู้ช่วยสำราญได้พูด